คำเตือน โปรดใช้ดุลพินิจวิจารณญาณในการรับชม เนื้อหาในคลิปเป็นการคำนวณคณิตศาสตร์ทางสถิติ เพื่อใช้เป็นแนวทางและช่วยในการตัดสินใจ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ถูกกฎหมายเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมาย สวัสดีครับเพื่อนสมาชิกครับ มาแล้วครับ วันอาทิตย์มันหยุดพักผ่อน เอาละครับใครทำงานก็เป็นกำลังใจเช่นเดิมครับ เราก็จะเจาะลึกกันต่อไปกับฮานอย ธรรมดา วันนี้มี4สูตรเลยครับ จะเจาะลึกแค่ไหนมาดูกันครับ คลิปนี้จะเป็นวิ่งบนนะ แต่จะมีพิเศษ คลิปต่อไปจะเป็น2ตัวบนมาแล้วครับ ผมต้องสู้ให้ได้ใน2ตัวบนฮานอยเนี่ยเอามาเลยสูตรครบ2ตัวบน เสร็จแล้ว3สูตรรวมกันมาใส่กับวิ่งกระทบชน100สูตรนะ บิน100สูตร จะได้เป็น3ตัวบน แต่วันนี้จะมีพิเศษนิดนึง จะมีครบ2ตัวบนกับครบ2ตัวล่างนะ แยกต่างหาก นั่นคือภาพรวมของวันนี้นะครับ ในการจัด สถิติตัวเลขฮานอยธรรมดา วันที่31นะ ไม่ใช่วันที่1ลืมไป31ตื่นเมื่อคืนนอนไม่ค่อยหลับ เขาเรียก insomnia นะ insomnia นี่แปลว่าภาษาอังกฤษว่านอนไม่หลับ <laughs> ไม่รู้กังวลอะไร สงสัย สลากกินแบ่งรัฐบาลไทยไม่มาเข้าฝันเลยนะ ตี 3ตี 4ยังนอนตื่นเลยอาจารย์ไม่ไหว ก็เลยหลงวันเลยทีนี้เอ๊ะเดือนนี้มี30วัน วันที่1เขียนวันที่1มิถุนายนเลย พอเสร็จแล้วก็อัดคลิปบันทึกคลิปเลยนะตั้งแต่เช้าเลยตื่นมาแต่เช้าเลย ได้นอนอยู่3ชั่วโมง ก็เลยอัดบันทึกคลิป7โมงเสร็จเกือบเสร็จ10โมงเช้า อัปโหลดลง YouTube นะเราขอนอกเรื่องนิดหนึ่ง อัปโหลดลง YouTube นิดหนึ่ง เรียบร้อยเสร็จ10โมงเช้าเอามาดูเอ้า เอ๊ะวันนี้วันที่31พฤษภาคมเดือนนี้เดือนพฤษภาคมมี31วัน นึกว่ามี30วัน เขียนไปเลยวันที่1มิถุนายนโอ้โห กำลังจะนั่งรอดูผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยคิดไปคิดมามีเพื่อนสมาชิกผู้ทรงเกียรติท่านหนึ่ง เขียนมาบอกว่า วันนี้อาจารย์ไม่ลงฮานอยธรรมดาเหรอ อาจารย์เอ้า เมื่อก่อนนั้นนะไม่เห็นก็อาจารย์ก็โพสต์ลงไปอยู่นะ ในไลน์กรุ๊ปอ่ะเนาะอันนี้นอกเรื่องนิดนึงก็นี่ละคนเราพออายุมากขึ้นนอนไม่หลับนอนไม่เพียงพอสมองแล้วก็อย่างนั้นอ่ะนะ ไม่ปลอดโปร่ง ก็เลยก็สงสัยอาจารย์ก็เลยโพสต์ใหม่ๆอีกอ่ะ ก็นี่ครับลงไปเรียบร้อยมีครบหมด คิดดูไปดูมาก็เลยสงสัยสักหน่อยก็เลยอ๋อวันที่ที่อาจารย์ลงเนี่ยเป็นวันของวันพรุ่งนี้ เพราะฉะนั้นวันนี้ก็ยังไม่ได้ลงก็เลยต้องขออภัยเขาท่านนะท่านก็เลยผมก็อาจารย์ก็เลยต้องกลับมาโอ้ยลบคลิปใหม่หมดเลย นะบันทึกคลิปใหม่หมดเพราะฉะนั้นจะเห็นในหน้าจอตรงนี้นะไอ้ที่เขียนสีแดงๆเนี่ยนี่คือรอบแรกบันทึกคลิปไปเรียบร้อยแล้วทำการคำนวณเรียบร้อยแล้ว ไอ้นี่ก็ลบหมดลบทิ้งหมดเลย ตอนนี้ก็มาทำคลิปใหม่นะก็เลยที่บอกก็เลยที่กล่าวไว้เมื่อกี้นี้ก็ได้เข้าใจว่าเนี่ยทำไมเป็นสีแดงๆมาวงหน้าวงหลังอะไรทำไมมันเลอะเทอะไปหมดนะ จริงๆแล้วก็คือบันทึกคลิปไปก่อนหน้านี้แล้วครั้งหนึ่งอันนี้เป็นคลิปใหม่คลิปรอบสอง ต้องขอบคุณเพื่อนสมาชิกท่านนั้นด้วยนะ โอ้ คือไม่กล้าจะเอ่ยชื่อไงไม่กล้าจะเอ่ยไม่ได้ขออนุญาตท่านนะว่า <laughs> โอเคครับเดี๋ยวเป็นหลังเลยถ้าเกิดมีอะไรต้องขออนุญาตเขาก่อนแล้วก็เดี๋ยวมาพูดให้ฟังนะใน YouTube เอาละครับวันที่31พฤษภาคมวันนี้วันอาทิตย์เนาะอ้าวก็ เรามาดูสูตรวิ่งบนสูตรใหม่แล้วจะเอาสูตรนี้ไปเน้นกับสูตรกระทบชน3ตัวบน คลิปต่อไป คลิปล่างลงไปแล้วเรียบร้อยแล้วอันนี้มัน คลิปที่3ฮานอย5งวดนะใช้แค่5งวด ใช้แค่หน่วยล่างเองครับสูตรนะวิธีคิดใช้แค่หน่วยล่างไปบวก0บวก1คงที่นะ หน่วยล่างบวก0บวก1คงที่นี่เรามาลองดูนี่คำนวณ4 5ออก1 5 4นี่เข้า2ตัวบนเลย งวดคราวนี้ลองคำนวณดูก็ได้หน่วยล่างคือตัวไหนตัว3 3บวก0นะ หน่วยล่างนะหน่วยล่างคือเลขไหนเลข1นี่ครับ1บวก0ได้1 1บวก1ได้2 1กับ2ออก5 6 1 1เข้าหน่วยบนนะ ต่อมาหน่วยล่างตัวไหนตัวละ3 3บวก0ได้3 3เดินหน้า1ได้4 3กับ4ออก9 1 4 3เข้าหน่วยบนนี่คือสูตร ขยายนิดนึงก็ได้ครับ ชัดเจนหรือยังเอ่ย อ้าวต่อมาหน่วยล่างตัวไหนตัวเลข8เดินหน้า0ได้8 8เดินหน้า1ได้9 8กับ9ออก9 5 4 9เข้า100บน หน่วยล่างเลข3เดินหน้า0ได้3 3เดินหน้า1ได้4 3กับ4ออก9 6 4 4เข้าหน่วยบนนี่5งวดเรียบร้อยแล้วครับงวดที่1ที่2 3 4 5ถูกต้องยังไม่หลุดเลยสูตรนี้แค่หน่วยล่างบวก0กับ1นะครับ คราวนี้งวดที่ผ่านมาล่าสุด9 6 4 2 6นี่หน่วยล่างเลข6ไปบวก0ได้6เดินหน้า1ได้7 6กับ7นี่เราก็ได้เลขวิ่งบนละ เรียบร้อยแล้ว6กับ7นะ31พฤษภาคม63นะเขียนผิดนะ อ้าวคลิปนี้คลิปสั้นๆ แล้วพบกันใหม่นะครับเดี๋ยวไปดูรีบไปทำสูตรใน3ตัวบนก่อนแป๊บหนึ่งเดี๋ยวตัวนี้ไปเป็นตัวเน้นนะตอนแรกคลิปนี้มันแยกกันตอนนี้มันก็ 6-7 นาทีแล้ว เป็นกำลังใจซึ่งกันและกันครับขอ1แชร์ด้วยครับ สวัสดีครับ คำเตือน โปรดใช้ดุลพินิจพิจารณาในการรับชม เนื้อหาในคลิปเป็นการคำนวณคณิตศาสตร์ทางสถิติ เพื่อใช้เป็นแนวทางและช่วยในการตัดสินใจ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ถูกกฎหมายเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมาย